สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี by Name ล้มโต๊ะ แล้วในวันนี้ก็ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับ มีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นที่น่าสนใจให้เราไปทำกำไรกันในค่ำคืนนี้ แต่ที่สำคัญและจะขาดไม่ได้เลยก็คือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยติดขัดปัญหาด้านการลงทุนกีฬาฟุตบอลก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อเนมได้ปักหมุดไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนี้ก็จะเป็นการหยิบสถิติของทีมฟุตบอลแต่ละทีมมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้รับฟังและนำไปลงทุนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเนมได้ย้ำกับเพื่อนๆไปในทุกๆคลิปแล้วครับว่าสถิติที่เนมได้หยิบมาวิเคราะห์นั้นไม่สามารถการันตีได้เลยครับว่าจะถูกตามบทวิเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดนะครับผมเกิดฟังแล้วขัดหูขัดใจเนี่ยก็สามารถเลือกเชียร์ทีมตรงข้ามได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเนมต้องขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้ฟังกันใหม่ในทุกๆวัน และบทวิเคราะห์ประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งในวันนี้เนมก็ได้พาทุกท่านครับมาตะลุยศึกเซเรียอาอิตาลีกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของซาแลนิตาน่าเปิดบ้านรับทีมเยือนอย่างยูเวนตุสไปดูสถิติล่าสุดของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบ๊วยของตารางเลยครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง แล้วลงสนามไปแล้ว สิบแปด นัดคว้าชัยชนะมาได้ สอง นัดครับเสมอไป หก แล้วก็แพ้ไปถึง สิบ นัด ซึ่ง win rate นั้นขึ้นไปได้ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถิติการเล่นในบ้านครับก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีเพราะว่ามีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว เก้า นัดเนี่ยคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอไป สี่ นัด แล้วก็แพ้ไป สี่ นัดครับซึ่งแน่นอนว่า win rate นั้นก็ขึ้นไปได้ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างยูเวนตุสก็น่าไว้วางใจมากๆนะครับผมเพราะในตอนนี้อยู่อันดับที่ สอง ของตารางครับลงสนามไปแล้ว สิบแปด นัดคว้าชัยชนะมาได้ สิบสาม เสมอไป สี่ แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่ง win rate นั้นขึ้นไปได้ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมก็ถือว่าดูดีอยู่พอสมควรเลยครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว เก้า นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้ หก นัดเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่ง win rate นั้นขึ้นไปได้ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่ากันต่อเลยดีกว่านะครับถ้าห้านัดล่าสุดก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเพราะคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดครับส่วนอัตราการทำเงินนั้นก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้สองนัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเวโรนาครับแน่นอนว่าเป็นทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่าที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะในนัดนี้เนี่ยถือว่าเจอของแข็งมากๆครับห้านัดล่าสุดของเขานะครับผมที่มีโอกาสเปิดบ้านไปแล้วสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดครับซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้สามนัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอซีมิลานแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับผมทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อส อง ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆครับห้านัดล่าสุดเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยครับซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้ถึงสี่นัดซึ่งเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเป็นทางด้านของยูเว่ครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโรม่าแน่นอนว่าเป็นเจ้าบ้านแน่นอนครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านมาได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดครับทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยก็ยังคงน่าไว้วางใจอยู่ดีครับเพราะห้านัดล่าสุดนั้นสามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสี่นัดเสมอกันหนึ่งนัดและยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยซึ่งอัตราการทำเงินนะครับผมก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึงสี่นัดครับแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมทางด้านของยูเว่นั้นมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโฟซิโนเน่ครับแต่ว่าเป็นทีมเยือนอย่างยูเวนตุสที่สามารถบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมมีให้เราดูเพียงสี่นัดเท่านั้นครับจะเห็นได้ว่าเป็นทีมเยือนอย่างยูเวนตุสที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอหนึ่งนัดครับและยังไม่เคยแพ้ให้กับซาแลนิตาน่าเลยสักนัดเดียวแล้วอัตราการทำเงินนะครับผมจะเห็นได้ว่าเป็นทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับที่สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึงสามนัดแต่ว่าเจ้าบ้านของเรานั้นทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเป็นซาแลนิตาน่าที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับแต่ว่าก็แน่นอนว่าเป็นทีมเยือนอย่างยูเว่ที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อศูนย์เราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับขึ้นไปต่ออยู่ที่สามราคาซึ่งในราคาแรกครับเปิดออกมาเนี่ยเป็นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกส่วนในราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งและราคาสุดท้ายครับไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งควบลูกเท่านั้นแล้วอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผมในคู่นี้ก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าครับถ้าคว้าชัยชนะไปได้จบอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง ส่วนถ้าเสมอกันครับจ่ายอยู่ที่ สามจุดเก้าเจ็ด ครับและถ้าเป็นทีมเยือนอย่างยูเวนตุสเนี่ยบุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จจ่ายให้คุณเพียง หนึ่งจุดสี่หก เท่านั้นและสำหรับในคู่นี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเนมมองว่าเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับเล่นราคาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกเนี่ยไม่แพงจนเกินไปเลยครับสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่าน ก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี นะครับ คลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้ นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม วี ไอ พี ดู ผมรับประกันให้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลา สรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแรกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ